สวัสดีครับผม อาโต้แลงนี่ครับ วันนี้ได้เห็ดโคนเห็ดถั่วมาครับผม จะเอามาต้ม จะมาอบกับน้ำพริกกะปิ เมื่อกี้เยียะกับน้ำพริกกะปินะครับ เอา วันนี้ง่ายๆ ครับ มาลองดูทำ มาทำดูครับ มาดู มาดู ไป ครับผม อันดับแรกใส่น้ำไปน้อยเดียวครับ นี่ ใส่น้อยเดียวก็พอละ จะไก่ครับ เอาเห็ดที่มีใส่ไปเลย ต้องใส่น้ำนักครับ เดี๋ยวเห็ดน้ำออก หวานแน่นอนชัวร์ครับ โอเคครับ บุอี ขอปิดไว้ครับ เริ่มเอาโต้น้ำเดือดครับ สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว ใส่ไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ นิดหน่อย ตามใจชอบนะครับ ห้ามเค็มนะครับเนาะ เอาละ ผงชูรสนิดหน่อย เอาละครับ จิ้มครับ จนรอน้ำแห้งสักหน่อยให้มันสุกครับ นี่สุกแล้วนะนี่นะ นะครับ เสร็จแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยครับ น้ำพริกกะปินี่ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วครับ เอานี่ครับผม เดี๋ยวจะมาทอดปลาครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆ เลยครับเนี่ย ต้มเห็ดถั่วเหลืองว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยครับ นี่ กับน้ำพริกครับวันนี้ อร่อย โอเค นี่ครับ แต่ว่าไปจอมเบ็ดมาได้ปลาบ้าสองตัว เดี๋ยวจะมาทอดครับผม ทอดแบบง่ายๆ ครับ บ่ต้องใส่สักอย่างอะ ทอดแล้วก็เอาน้ำปลาหดเลยครับ น้ำมันฮ้อนแล้วครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย สองน้ำมันครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ปลาทอดเฮา โอเค ตำเลย นี่ครับ ต้องนี่อย่างนะครับ ลีลานะครับ น้อยเดียวเลย นี่ ซัดไปเลยครับ น้ำปลาครับ ใส่ไปเลยนี่ อีกก็พอแล้ว เดี๋ยวเฮากับน้ำพริกกับเรียบร้อย แต่ว่าได้หน่อมา อ่ะ แกะหน่อต้มมานี่ก่อนครับ ว่าเยียะกินมันผูกครับ เอาแล้วครับผม เมนูแลงนี่หมู่อี้ก็พอแล้วครับผม น้ำพริกกะปิ นี่ครับ อันนี้คั่วเครื่องในไก่เจ้าครับ นี่ อบเห็ดครับ ปลาทอด เอา เราหมู่อี้ก็พอแล้วครับ แลงนี้ก็มากินข้าวแลง เอ้ย ข้าวแลงด้วยกันนะครับเนอะ เอาละครับ เจอหน้าข้างหน้า คลิปหน้าว่าอย่างกำกำ ยุงนักขนาด โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มีเอียครับวันนี้ อร่อย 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 โอ้ น้ำพริกกะปิ เห็ดต้ม เห็ดอบ ปลาทอดครับ บ๊ายบายครับ